พี่มองเซอร์เบียว่า เซอร์เบียเขาไม่ยอมตกชั้นอะเขายังมีผู้เล่น
เดี๋ยวมันก็มา
ที่ระดับ แมตช์เผลอๆสัปดาห์ที่3เนี่ยเขาจะ เก็บได้หมดด้วยซ้ำถ้าเขาเอาตัวเต็มมาอะไรอย่างนั้นคิดว่านะ
คือเซอร์เบียนะผมไปมองในจุดนี้ไม่พิรุธคือตอนแรกเขาคงอาจจะเก็บตัวเพื่อไปเล่นชิงแชมป์โลกจริงๆนั่นแหละแต่ทีนี้เนี่ย
เออ ก็ด้วยแต่คราวนี้มันแพ้เยอะไง
ฟอร์มมันดันหลุดไง
<chuckles> ใช่ แพ้เยอะแล้วแต่ว่าแพ้เยอะของเขาเนี่ยเขาเล่น3-2เนี่ย5เกมนะจาก8เกม
นะ ถ้าดู detail ครับ
ทำให้นะ ทำให้เขามีตอนนี้เขามี5แต้มแต่เขายังไม่ชนะใครเลยใช่เปล่า คราวนี้เนี่ยถ้ากลายเป็นว่าเขาชนะ1ครั้งเนี่ยเขาจะได้เพิ่มมา3แต้ม
ใช่
บวก 5เป็น8เขาจะขึ้นไปอยู่นู่นเลย
ถูก
ประมาณนู่นน่ะ คือจะแซงไทยเลยอะ
ถ้าตามตารางคือตอนนี้ถ้าตามตารางเนี่ยคือไทยเราเนี่ยอยู่อันดับที่ 16นะครับแต่ถ้าเกิดอย่างที่พี่รุธบอก
อืม 16 ใช่
เซอร์เบียได้ไปอีก3จะขึ้นไป14 แทนเบลเยียมก่อนเลย
อืม ไม่ถึงเขาดูไอ้แมตช์ชนะก่อน
ดูทีมชนะด้วยลืมอ่ะ
อาดูแมตช์ชนะก่อน
ถ้าดูตรงนั้นเนี่ยก็จะขึ้นไปอยู่
แทนไทยอะ
8 แต้มก็จะอยู่แคนาดาถึงแคนาดาก่อนถูกไหมเพราะแคนาดามี6
อาแทน ให้แคนาดาชนะ 2
ก็จะอยู่ 14 15เนี่ยแหละ
แคนาดาชนะไป2แล้ว
อืม
ถ้าเซอร์เบียชนะมันจะชนะแค่ครั้งเดียว แต่ว่ามี8แต้มไงคราวนี้พอทีมชนะครั้งเดียวตอนถ้ามันก็ยังมีไทยมีเกาหลีใช่เปล่าแต่แต้มเซอร์เบียเยอะกว่ามันจะแซงเราขึ้นไป
อืม ครับ อืม
เพราะนั้นเนี่ย ในเกมกับ week 3เนี่ย เราก็ต้อง อืม ต้องชนะให้ได้อะอย่างน้อย1แมตช์